I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Airplane Evolution ขับเครื่องบินวิวัฒนาการนั่นเองนะครับผมแม่วันนี้นี่เราก็อยู่กับเกมวิวัฒนาการกันอีกแล้วนะ โดยที่ในครั้งนี้เราจะได้วิวัฒนาการเครื่องบินลำเล็กที่ดูแล้วน่าจะเป็นเครื่องบินสมัยก่อน เดี๋ยวเราจะต้องค่อยๆพัฒนาเครื่องบินของเราให้มีความทันสมัยมากขึ้น เดี๋ยวมาดูกันว่าวิวัฒนาการเครื่องบินในแต่ละยุคสมัยนั้นจะมีความเท่ขนาดไหนกันนะ ตอนนี้นี่อยู่ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ อะไรสักอย่าง ไปเลยเพื่อน อุ้ย มีแบบยิงอะไรด้วย <laughs> อืม แล้วก็ โอ้ย เหมือนจะยิงแบบว่าพลังสายฟ้าออกมา นี่เพิ่ม fire rate ครับผม โอ้โห โอ้โห แม่ยิงลูกดอกหรือว่ายิงจรวด อือ บวกไปอีกสองปี อุ้ยสี่ปีแล้วกัน นี่ แล้วก็เพิ่มตรงนี้ครับผม อุ้ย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 โอ้โห โอ้โห ค่อยๆยิง เฮ้ย เฮ้ย ไปได้ไกลนิดนึงเหือ ไกลๆตรงนู้น เหมือนจะเห็นเครื่องบินที่อุ้ยเป็นไอพ่น มีหมวกให้เราทำการปลดล็อกด้วยเหรอ สำหรับตอนนี้นี่ขอดูหน่อยสิ มีร้านค้านะครับผม มีโดรนมีอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็นี่ก็คือเครื่องบินของเราอุ้ย มีแบบว่า modern ทันสมัยนู่นนี่นั่น เราจะต้องข้ามไปยุคอนาคตกันให้ได้ ลุย เริ่มมาตอนนี้ เก็บพลังงานให้ได้มากที่สุดเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่ม fire rate ครับผม เอาละยิงเร็วขึ้น จิ้ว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  เออเออ บวกไปอีกห้าปีหน่อยสิ อืม ก็ยังแบบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตอนนี้ก็ยังยิงเบาอยู่ <laughs> อันดับค่อยๆเลื่อนขึ้น สงสัยเราจะต้องวิได้หมวกของนักบิน ปีเพิ่มขึ้นวิอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นหมด ได้มาแล้วจ้า หมวกนักบิน แล้วก็เพิ่มเงินกันหน่อย โอ้โห นี่มันอะไรเอ่ย ข้อเสนอ บวกไปอีกสิบปี ดูโฆษณาไม่ได้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย มีแบบว่า อื้อหือ ศัตรูด้วย โอ้ย แล้วก็ตรงนี้ก่อน เออ ปั๊บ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  fire rate ที่เพิ่มขึ้นอีก โอ้โห ครั้งนี้ยิงได้ถี่ไปไหน มา มาเพิ่มปีกันหน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห บวกหกปีครับผม เฮ้ย กลายเป็นเครื่องบินเขียวลำเมื่อกี้ มา บวกอีกสามปี เพิ่ม fire rate ครับผม โอ้ย คราวนี้ เพิ่มเงินกระจายครับผม มา เราจะต้องเก็บเงินเยอะๆ จิ้ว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 อุ้ย ดูเงินที่ได้ เฮ้ย โคตรโหดครับผม แม่เครื่องบินเริ่มจะเป็นเครื่องบินรบเออโหดจริงๆเลยนะอุ้ยเปิดกล่องปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหได้เงินเยอะสำหรับคราวนี้นี่อัปเกรด fire rate ครับผมบวกปีไปอีกอืมสักประมาณอุ้ยเกือบสิบปีลุย นี่เดี๋ยวเราจะเพิ่มปีครับผมเออแล้วก็โอ้ยยิงโอ้ย แม่โดนศัตรูชนนี่ลดไปนิดหนึ่งมาปั๊บอืมอันนี้น่าจะยิงไกลขึ้นหรือเปล่า ดูสิบวกไปอีกสามปีครับผมขอ fire rate กันหน่อย จิ้ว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  อืมกำลังจะเป็นปีใหม่ครับผม อุ้ยบวกไปอีก เฮ้ยยี่สิบกว่าปีครับผม อืมสุดยอดคราวนี้นี่เรียกเรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินที่แม่เครื่องบินสมัยใหม่ขึ้นมานิดหนึ่ง เอาละจิ้ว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  มีการยิงที่ค่อนข้างจะรุนแรงครับผม อุ้ยแต่ว่ากว่าจะไปถึงเครื่องบินตรงนู้นท่าทางจะยากตอนนี้ก็บวกเงินที่ได้ครับผมนี่เลเวลสิบแล้วก็ตรงนี้อีกเลเวลสิบเพิ่ม fire rate นี่ปนาบเปลี่ยนร่างเครื่องบินใหม่อุ้ยนี่มันเครื่องบินแบบ double โอ้โหสองลำ เฮ้ยมีคู่หูด้วยเพื่อนจิ้ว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  โอ้ยยิงโคตรไกล อือไกลไปไหนวะเนี่ย นี่มีเครื่องบินถึงสองลำแบบนี้นี่น่าจะผ่านสบายครับผม เอาละบวกไปอีกสามปี ก็ยังไม่เยอะ อุ๊ยตรงนี้นี่ไม่ค่อยเพิ่ม อืม fire rate ก็น่าสนใจ นี่เพิ่ม fire rate กันดีกว่า แม่ปีนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันอุ้ย เฮ้ย ตอนนี้ <laughs> ยิงทีนี่แบบรัวๆบวกไปอีกห้าปีครับผม นี่โอ้ นี่มันช่วงเวลาการเก็บเงินที่แท้จริง เอ้ยมีแบบว่าเครื่องบินลำเล็กช่วยยิงแบบนี้เราน่าจะไปได้ลึก เออแต่ก่อนอื่นเราจะต้องเก็บเงินเยอะๆอืมอืม ไปเพื่อนเอาละเฮ้ยตอนนี้ต้องลุยทางเดียวแล้ว ว้าวถ้าเพิ่ม damage ได้นี่จะดีมาก อุ๊ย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  โอ้โห หนทางสู่เครื่องบินสมัยใหม่กำลังจะมาอุ้ยอัปเกรดเครื่องบินสองลำสิเพื่อนคราวนี้เงินเราค่อนข้างจะเยอะนี่ดูการอัปเกรดปีของเรา ว้าว กลายเป็นเครื่องบินที่ บอกรูปร่างรูปทรงไม่ถูกแต่โคตรเท่ครับผมนี่เรามาเน้นทางด้าน fire rate เพิ่มปีกันอีก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อีกนิดเดียวไปเลยเพื่อนอุ้ยตรงนี้มีโดรนช่วยเหลือ เออใช้โดรนแบบนี้ไปก่อน แล้วก็ตอนนี้นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เอา fire rate ละกัน นี่ ยิงโคตรที ทีเกินไปแล้วเพื่อน อืม เพิ่มระยะกันบ้างสิ เฮ้ย ตอนนี้บวกอีกห้าปี แล้วก็ อุ๊ย คราวนี้อาจจะต้อง อุ้ย เป็นร้อยปีครับผม <laughs> เฮ้ย นี่มันยุคอวกาศแล้วเพื่อน เฮ้ย กลายเป็นแบบว่า หืม อย่างกับ Star Wars อะไรสักอย่าง ไปอีกห้าปีหน่อยสิ นี่ สุดยอด จิ้ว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  อืม คราวนี้เราน่าจะปลดล็อกเครื่องบินสมัยใหม่ เฮ้ย เราจะไปได้ถึงสุดทางเลยหรือเปล่า ดูกันหน่อย จิ้ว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  โอ้ย โอ้ย เกือบสุด ไม่น่าไปมง อัพตรงนี้กันเยอะๆ นี่ ปั๊บปราบ มา คราวนี้โอ้ย เครื่องบินสีแดงครับผม นี่ เงินเราเยอะจริงๆ น่าจะอัพได้อีกขั้น เครื่องบินเหลือง แล้วก็ fire rate จิ้ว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  อืม เอาแบบว่า fire rate ก่อนละกัน นี่ เพิ่มปีเยอะๆ เฮ้ย จิ้ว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  โอ้ย ครั้งนี้เฮลิคอปเตอร์ ไม่เอา เราจะข้ามไปเป็นยุค โอ้โห อวกาศ อืม สำหรับตอนนี้ นี่น่าจะเป็นแบบว่าระดับสูงสุดของเรา โอเค อืม เราก็จะขอผ่านเลยละกันนะคราวนี้ มาถึงจุดสุดท้ายกันแล้วนะทุกคน โอ้ย กวาดกันเกลี้ยงครับผม นี่ ได้รับเครื่องบินไอพ่น นี่ก็คือ โอ้โห ระดับต่างๆที่เรากำลังเดินทางมาถึง ไปเลยจ้า เครื่องบินรบไอพ่นของเรา นี่ อุ้ย เพิ่มปีเยอะเกินไปนี่เดี๋ยวไม่สนุก <laughs> กลายมาเป็นยุคอวกาศกันอีกแล้ว ว้าว เงินเกลี้ยง <laughs> สุดยอด แป๊บๆก็ผ่าน โอ้โห นี่มันเครื่องบินอะไรวะเนี่ย มา แล้วก็คราวนี้นี่ เพิ่มไปอีกสักสิบปีได้ไหม เออ ฟราบ เฮลิคอปเตอร์รบ อืม นั่นแหละ เราไม่ต้องเพิ่มเยอะ เดี๋ยวไม่สนุก โอ้โห แต่ว่าเฮลิคอปเตอร์นี่ใบพัดไม่ปั่น <laughs> เออ บวกอีกเจ็ดปีครับผม นี่ จิ้ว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  เอ้ย เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์ของเรานี่จะมีการอัปเกรด อืม รอดูกันนะทุกคน อ่า บวกไปอีกเจ็ดปีครับผม ไปเลยเพื่อน โอ้โห เฮลิคอปเตอร์เหลือง อืม อันนี้ก็ถือว่ายิงได้ค่อนข้างแรงเหมือนกัน แม่เรานี่จะเข้าเส้นชัยได้หรือเปล่าเอ่ย เพราะว่าไม่ใช่แบบว่าเครื่องบิน ลำล่าสุด เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย ยิงไม่ครบ อื้อหื ไปเลยจ้า อัพปีครับผม โอ้โหเครื่องบินรบที่เท่ที่สุด อัพ fly rate จนแทบไม่ต้องเก็บเลยนะ เลเวลแปดสิบอุ้ย fly rate ของเรานี่เยอะเกินไปแล้ว อืมเครื่องบินรบดูแบบว่าปีกของมันสิเท่จริงๆเอ๊คราวนี้เหมือนจะเป็นด่านเก็บเงิน มีให้เรายิงเงินอะไรแบบนี้ถ้าเราเข้าเส้นชัยก็น่าจะปลดล็อกเครื่องบินลำสุดท้ายเอาละเราก็รีบเข้ากันเลยละกันเข้าเส้นชัยเลยจ้า หายไปไหนวะเนี่ยอืมโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหเราจะต้องกลับมาอัพเครื่องบินลำนี้วะเนี่ยให้ตายเถอะกลับมาสู่จุดเริ่มต้นอืมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกมนี้ ก็เรียกได้ว่าได้เห็นวิวัฒนาการของเครื่องบินที่ยอดเยี่ยมกันเลยใช่ไหมทุกคน สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋หาเกมสนุกๆมาแนะนำกันต่อนะทุกคนในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ